วันนี้เราจะมาสาธิตการทำไมโครกรีนกันนะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีภาชนะ ภาชนะที่เป็นถาดก่อน มีภาชนะที่เป็นถาดอย่างน้อยสองใบนะคะ เพราะว่าจะต้องมีเอาไว้สำหรับวางปลูกแล้วก็ ครอบอะค่ะ ตัวต่อมา มี วัสดุปลูก วัสดุปลูกจะให้ดีก็ขุยมะพร้าวผสมขี้เถ้าแกลบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวช่วยของเราจะเป็นตะกร้าที่มีรูกว้างที่จะทำให้เมล็ดสามารถทะลุผ่านไปได้ ต่อมานะคะก็จะเป็น เมล็ดที่เราจะใช้ วันนี้นะคะเราจะทำไมโครกรีนจากเมล็ดผักบุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผักบุ้งหรือเมล็ดอะไรก็ตาม ที่เราจะนำมาใช้ในการปลูกไมโครกรีนเนี่ยก็ควรจะทำการแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ เพื่อ เพิ่มโอกาสในการงอกของเขาให้มากขึ้น ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ทำการนำวัสดุปลูก ลงให้เต็ม ภาชนะปลูกของเราก่อนเลย พยายาม เกลี่ยทั่ว อย่างน้อยให้วัสดุปลูกมีความหนาอย่างน้อยหนึ่งเซนนะคะ เพื่อให้เก็บความชื้นได้เพียงพอแล้วตัวรากของไมโครกรีนสามารถแทงลงไปได้ ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไป เกลี่ยวัสดุปลูกให้ทั่วๆ วัสดุปลูกที่เรานำมาใช้นะคะ ก่อนจะมานำมาใช้เนี่ยจะให้ดีควรจะทำการร่อนก่อน เพื่อให้มันมีความร่วนซุย อย่างอันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันร่วนซุย ร่วนซุยดีมาก ความร่วนซุยมันจะช่วยทำให้การระบายน้ำระบายอากาศในวัสดุปลูกมันจะค่อนข้างดี แล้วมันจะช่วยกระตุ้นการงอกของเมล็ดได้ดีขึ้นค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตะกร้าของเรามาวางบนบนวัสดุปลูก ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยจัดเรียงเมล็ดให้เป็นระเบียบมากขึ้น การทำไมโครกรีนเราจะเน้นเสมอค่ะว่าเมล็ดจะต้องไม่กดทับไม่ทับซ้อนกัน เราก็วางเรียงไปเลยค่ะ พยายามให้มันให้เมล็ดตกไปในรูของเราไม่เลยค่ะพยายามให้เมล็ดเนี่ยตกไปช่องของตะกร้าพยายามให้มันเกิดการทับซ้อนนะคะ ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตะกร้าเดี๋ยวเราจะย้ายไปทำอีกด้านหนึ่ง ทำการตะกร้าไปวางไว้บนวัสดุจากนั้นก็ทำการนำเมล็ดมาลงทำการลงเมล็ดให้กระจายทั่วตะกร้านะคะ สิ่งสำคัญของการทำไมโครกรีนก็คือเมล็ดไม่ควรอัดแน่นเกินไป เพราะว่าต้นเนี่ยมันจะเบียดเสียดกัน แล้วมันจะทำให้ต้นที่งอกเกิดความคดเคี้ยวเสียหายได้ ขั้นตอนต่อมาของเรานะคะ ก็จะทำการสเปรย์น้ำ
ลดน้ำได้ไหมมันจะรุนแรงเกินไปอ่ะเพราะว่าวัสดุปลูกเราค่อนข้างร่วนซุยแล้วก็เมล็ดเราได้ทำการจัดเรียงแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือการสเปรย์น้ำให้ความชื้นเพียงพอนะคะ
หลังจากที่เราสเปรย์น้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการโรยวัสดุปลูกปิดด้านบน กลบเมล็ดให้ทั่วนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกตัวนี้จะช่วยรักษาความชื้นให้เมล็ด และจะช่วยทำให้เมล็ดงอกได้ดีมากขึ้นค่ะ
โรยวัสดุให้ทั่วๆโรยวัสดุให้ทั่วๆค่ะ
หลังจากที่เราทำการโรยวัสดุปลูกจนทั่วแล้วนะคะ เราก็ใช้ถาดที่มีขนาดเดียวกันทำการกด
กดเพื่อให้วัสดุปลูกเนี่ยกับเมล็ดมีความแน่นเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยความชื้นจากวัสดุปลูกเข้าถึงเมล็ดได้ดีและทำให้เกิดการงอกได้ดีขึ้นกดแล้วนะคะไม่ต้องหนักเกินไป
หลังจากที่เราทำการกดวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็สเปรย์น้ำอีกหนึ่งครั้งโอเคเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดถาด เราทำการปิดภาชนะปลูกไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ไม่ต้องไม่ควรจะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศร้อน ควรจะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศอย่างน้อยอุณหภูมิห้องอะค่ะ ไม่ร้อนเกินไป ปิดไว้อย่างนี้ต่อเนื่องกันสักสามวัน พอสามวันเราก็ค่อยเปิด พอเปิดเสร็จเราก็จะทำการสเปรย์น้ำ สเปรย์น้ำเราก็จะดูการงอกของเมล็ดที่เราลงไว้นะคะ ซึ่งเราจะมีต้นอ่อนโตขึ้นมา แล้วพอต้นอ่อนที่เราได้เนี่ย เราทำการเปิดถาดแล้วก็ให้เขาได้รับแสง ได้รับแสงอ่อนๆ อย่างน้อย เอ่อ อีกสัก สี่ห้า วัน เขาก็จะได้ เขาก็จะได้เป็นต้นไมโครกรีนที่โตเพียงพอสำหรับที่เราจะเก็บเกี่ยวออกไปบริโภคหรือจำหน่ายได้